สวัสดีค่ะ สวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านเลยนะคะ มาเจอกันกับช่อง Spiritualtwins tarot ค่ะ ในวันนี้นะคะ หมอมายด์ก็จะมาอ่านไพ่ random ให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่วันนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็คือมาให้เห็นหน้าค่าตากันนะคะ ผ่านพลังงานในคลิปนี้นะ ก็หลังจากนี้นะคะ ในบางคลิปนะ หมอมายด์ก็จะมาทำพลังงานนะคะ ในการให้เห็นหน้ากันด้วยเนาะ จะได้เหมือนกับเป็นการ รับสื่อพลังงานนะคะ รู้จักกันใกล้ชิดกันมากขึ้นนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ พลังงานวันนี้เนี่ยมายบอกเลยว่าใครที่ถูกดึงดูดให้เข้ามารับพลังงานรับชมในหัวข้อนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ เพราะว่า เรากำลังจะพูดถึงการเปลี่ยนคลื่นพลังงานใหม่หลังสงกรานต์นี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยที่แน่นอนว่าอยู่ในสายทางจิตวิญญาณมาระดับหนึ่งคุณจะรู้เลยนะคะ ว่าปีสงกรานต์ปีนี้นะคะ มันเป็นการขับเคลื่อนเปลี่ยนพลังงานที่ไม่ใช่เล็กๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ก่อนหน้านั้นนะคะ คุณรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตรงนี้นะคะ แล้วก็ถูกให้มาพบเจอในคลื่นพลังงานนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ หัวข้อพลังงานในวันนี้ก็คือว่าหลังสงกรานต์นี้นะคะชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันก่อนนะคะว่าพลังงานของคนที่มารับชมนะคะ ตัวคุณนั้นเป็นยังไงบ้างไพ่จะบอกอะไรกันก่อนนะ ขอดูคนที่มารับชมนะคะ โอ้ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญเนี่ยสื่อถึงนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ต้องเรียกได้ว่ามีทั้งจิตวิญญาณแล้วก็ความคิดที่เปิดกว้างนะคะ ในการเรียนรู้ในการรับรู้ถึงสิ่งดีๆที่มันจะขับเคลื่อนคุณเนี่ย ไปข้างหน้า หรือทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับว่ามีเข็มทิศที่ถูกทางมากขึ้น ตรงกับสอดคล้องกับความต้องการที่แท้จริงของคุณนั่นเองนะคะ จริงๆเด็กถือเหรียญเนี่ยมันต้องบอกเลยว่ามันเป็นไพ่ที่สดใสนะคะ แต่พลังงานสดใสอย่างนี้มันไม่ใช่แค่อารมณ์ที่เป็นความเบิกบานสดใส แต่มันมาพร้อมกับความเชื่อมั่นลึกๆด้วยนะคะ ในความหนักแน่นนะ สิ่งที่คุณเนี่ยต้องการนะคะ ที่จะ ไปในสู่จังหวะชีวิตคุณณเวลานี้ค่ะ เชื่อได้เลยว่าหลายคนตอนนี้นะคะ คุณอาจจะ มีการทำอะไรใหม่ๆนะ มีการทำอะไรใหม่ๆอย่างที่คุณน่ะอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินในช่วงแรก แต่ว่าจิตวิญญาณข้างในลึกๆของคุณเนี่ยรู้สึกว่า เอ้ย สิ่งใหม่นี้ การลองปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างใหม่ๆเนี่ย มันจะทำให้คุณยิ่งถูกทางสอดคล้องนะคะ โดยเฉพาะแน่นอนว่าเป็นพลังงานของผู้ที่มีเป้าหมายในใจชัดเจน ต้องการ manifest อะไรบางอย่างได้แล้วนะคะ ชัดเจนมาก อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลย เดี๋ยวมายด์ขอเก็บไพ่สักครู่นะคะ ไพ่ตก มาดูกันต่อนะคะ พลังงานคุณเป็นยังไงอีกนะ โอ้ Five of Swords ขึ้นมาค่ะ ก็เป็นได้นะว่าก่อนหน้านั้นนะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาก่อนเข้าสงกรานต์ที่ผ่านมาก็เป็นได้นะ เหมือนกับคุณต้องเจอ บทสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ที่มันเหมือนกับว่าลึกๆแล้วอะ เสียงภายในหรือจิตวิญญาณของคุณเนี่ยบอกคุณมาโดยตลอด ว่า ทางนั้นมันอาจจะไม่ใช่นะ คนนั้นอาจจะไม่ใช่นะ สิ่งนั้นมันมีอะไรบางอย่างที่ อาจจะสวนทางกับ ความเชื่อบางอย่างของคุณลึกๆนี้นะคะ แต่เนี่ยแหละนะ มันด้วยอะไรบางอย่างเช่นกัน เมื่อไม่นานนี้ก่อนที่จะผ่านพ้นช่วงเวลาสงกรานต์ไปอ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณถูกเปิดทาง คุณถูก จักรวาลนะคะ หรือ DIY กายที่ดูแลคุณอยู่เนี่ย ให้คุณได้รับรู้ความจริงตรงนี้นะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ ก้าวข้าม ออกจากสู่สิ่งนี้ได้นะคะ ที่มันอาจจะ ไม่ใช่เวของคุณจริงๆ หรือว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นในด้านพลังงานบางอย่างที่ กีดขวางทางคุณอยู่ก็ได้นะคะ บางคนนะ บางคนมันอาจจะสื่อถึงเมนขอโทษค่ะ บางคนมันอาจจะสื่อถึงเป็นในเชิงของพลังงานอีกด้านหนึ่ง ที่คุณเคยมีมาใน บทเก่าอดีตเก่าฝังจำเนี่ยค่ะ จากที่คุณ รู้สึกว่ามันสามารถ ปล่อยวางไม่ค่อยได้ทำใจไม่ค่อยได้หรือแบบอภัยไม่ได้ ก็กลับกลายเป็นว่าที่จะสามารถทำได้ นะ มันดูจะเป็นในด้านเกี่ยวกับอีโก้บางอย่างได้นะคะ ที่มาจาก ตัวตนเก่าของคุณนั่นเองนะคะ มาดูกันต่อเนาะ โอ้โห ราชาถือดาบขึ้นมาค่ะ ราชาถือดาบเนี่ยเป็นพลังงานของผู้ที่ ตัดสินใจแล้วว่า ฉันคือใครนะคะ ชีวิตเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้นะคะ มายบอกเลยว่าการเกิดตัดสินใจนี้มันคือการทลายกรอบทุกอย่างที่คุณแบบ เคยขีดจำกัดตัวเองไว้ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเก่าๆบางอย่างที่มันขีดศักยภาพลึกที่จริงๆคุณสามารถมีหรือเป็นได้มากกว่านั้นนะคะ บางคนเป็นในเรื่องของการที่สามารถออกจากภาวะความกังวลความยึดติดได้หมดเลย เพราะว่า ทุกอารมณ์เหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าลึกๆเนี่ยคุณยังไม่เชื่อในตัวเอง คุณยังไม่ได้เชื่อใน พลังงานที่ มันมีมากกว่านั้นที่จะช่วยในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ ก็คือเป็นพลังงานของจักรวาลเบื้องบนนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะตามมาได้ต้องเกิดจากความไว้วางใจลึกๆของคุณจริงๆที่เปิดรับนะคะ แล้วไมค์ต้องบอกเลยว่าพลังงานนั้นมีพลานุภาพสูงมากในการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆเพราะว่า มันก็จะเกิดขึ้นในแบบ ในสิ่งที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปจัดการไม่ต้องไปควบคุมอะไรทั้งนั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณนั่นเองนะคะอ่ะโอเค มาดูกันต่อเลยนะคะ Six of Wands ขึ้นมานะโอเค หมอมายจะจบที่ใบนี้นะคะในพลังงานตัวตนเบื้องต้นก่อนเนาะก็คือไพ่ได้บอกว่าพลังงานของคุณณเวลานี้เนี่ย คุณกำลัง ก้าวเข้าสู่ของผู้ที่มีพลังงานพร้อมจะเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ หลายคนเนี่ยคือเก็ตเลยก็คือว่าจากก่อนหน้านั้นที่เคยเข้าใจว่าฉันพร้อมแล้วอะแต่จริงๆคือมันยังไม่ได้พร้อมจากข้างในจริงๆแต่ตอนเนี้ย โลกภายในภาวะข้างในของคุณมันพร้อมจริงๆนะคะการที่จะพร้อมเปิดรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดวงเปลี่ยนทั้งชีวิตได้นี้นะคะมันต้องเกิดจากปัจจัยหลายอย่างมากค่ะ ในที่ผ่านมาแน่นอนว่าเกิดจากการที่คุณเนี่ยฝึกปฏิบัติจิตด้วยนะเพื่อนๆของเรา อย่างบางคนถ้ามีทรมาเก่าอะไรรากลึกเนี่ยมันก็ต้องถูก ปลดพนักการทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ ผ่านพลังงานข้างในเนาะ บางคนเนี่ยเป็นในเรื่องของความยึดติด จากความกลัวลึกๆการไม่กล้าเชื่อมั่นว่ามันจะ ทำได้ไหมหรือเป็นไปได้ไหมอะไรต่างๆอ่ะนั่นแหละนะคะ นั่นคือมันจะต้องพร้อมจากข้างใน โดยไร้เงื่อนไขทั้งหมดโดยไร้ขีดจำกัดจริงๆแล้วคุณกำลังเป็นพลังงานนี้แล้วนะตอนนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า อะไรนะคะต่อจากนี้หลังสงกรานต์นี้ไปนะคะที่ดวงคุณจะเปลี่ยนตลอดกาลนะคะจาก นี้ไปในชีวิตของเพื่อนเนาะโอมายจะเปิดทั้งหมด4ใบนะคะ โอ้ อัศวินไม้ขึ้นมาค่ะ สิ่งใดนี้ที่จะเปลี่ยนชีวิตดวงคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลนี้นะคะคือการที่ คุณจะได้ทำในสิ่งที่มันถูกทางกับภารกิจที่แท้จริงชีวิตของเพื่อนนะ บางคนเนี่ยก่อนหน้านั้นอาจจะมาถูกทางอยู่แล้วแต่ว่า จังหวะชีวิตพลังงานมันยังเข้าไม่ถึงแก่น หรือบางคนมันอาจจะผ่านจากรูปแบบบางอย่างอีกทีนึงกระบวนการบางอย่างอีกทีนึงที่คุณเนี่ย จะต้อง พัฒนาให้ถูกทางยิ่งขึ้นนะเอาเป็นว่าอะไรที่มันเป็นปัจจัยร่วมกับการทำสิ่งใดนี้ให้เป็นการประสบผลสำเร็จอย่างแท้จริงในภารกิจชีวิตของคุณ มันจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ หลังจากนี้เนาะ คือไม่ต้องบอกว่าภารกิจในที่นี้มันไม่ได้เป็นหมายถึงแค่เพียงเรื่องงานนะ ถ้าบางคนเนี่ย ยังมองแบบจำกัดเป็นสิ่งนั้นอยู่ มันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าโอเค งานเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะลิงก์มาจาก ความปรารถนาผ่านทางชีวิตของเราด้วย เช่น ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือบางคนมีภารกิจในการได้ทำสิ่งที่รักที่ชอบ แล้วก็มาพร้อมกับความมั่งคั่งร่ำรวย เนี่ยค่ะ มาก็รู้สึกว่าเนี่ยพลังงานเนี้ยคือใช่สำหรับหลายคนก็คือคุณจะ ได้เข้าสู่การทำในสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของคุณจริงๆ คุณจะทำสิ่งนี้ในแบบทุกๆวันทุกๆครั้งด้วยความรู้สึกธรรมชาติไม่หนักไม่เหนื่อย แต่ได้เงิน แบบ เป็นกอบเป็นกำทวีคูณนะคะ เพราะไม่ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้สัมพันธ์กับพลังงานและอารมณ์ที่สอดคล้อง การเงินก็แน่นอนนะคะ ยิ่งคุณนะคะทำในสิ่งที่มันตรงกับคลื่นพลังความถี่ที่สูงในตัวตนของคุณ นั่นแหละ การเงินก็จะวิ่งเข้ามา หลายคนเพิ่งเก็ตเพิ่งเข้าใจนะคะ กับการปลดล็อกความสำเร็จร่ำรวย มันไม่ได้เป็นการที่จะต้องทำอะไรที่หนักหน่วงเหนื่อย ยากลำบากอะไรในชีวิตอย่างนั้นเลยนะคะ ถ้ามันถูกทางถ้ามันใช่ มันจะไม่ได้มีอุปสรรค อันนี้ย้ำเลยนะ มันจะไม่ได้มีอุปสรรค แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหา ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหา แต่พี่หนูว่าบางจุดปัญหาที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้คุณนั่นแหละ เรียนรู้แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมีการพัฒนาหรือแบบเชื่อมต่อกับภายในเพื่อให้เราเนี่ยไปถูกทางจริงๆยิ่งขึ้น เท่านั้นเองนะคะ แล้วเนี่ยคุณกำลังจะไปสู่จุดนั้น นะคะ เอาเป็นว่า2อย่างถ้าใครยังไม่เจอหลังสงกรานต์นี้เดี๋ยวจะได้เจอ ได้ทำในสิ่งที่ถูกทางจริง แล้ว ไม่ค่อยมีอุปสรรคแน่นอนนะคะ คุณจะคลิกกับสิ่งนี้ได้ไวมาก คุณจะเติบโตได้ไวมากนะคะ ถ้าใครที่มาถูกทางอยู่แล้วก่อนหน้า แต่ผลลัพธ์ยังไม่มา นั่นแหละค่ะ นั่นคือสัญญาณที่มันบอกว่า คุณจะต้อง ทำอะไรบางอย่างกับพลังงานภาวะภายในของคุณ ให้มันสอดคล้องกับภารกิจที่แท้จริงของคุณที่คุณเนี่ยมาอยู่แล้วก่อนหน้านั้น พอพลังงานคุณเมิดเป็นหนึ่งเดียวกันได้ปุ๊บ เนี่ยค่ะ มันจึงเกิดขึ้นนั่นเองเนาะ ไปต่อเลยนะคะ 6ถ้วย 6ถ้วยหมายให้ความรู้สึกว่า สิ่งใดนี้นะคะที่ดวงคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะ หมายต้องบอกว่าอะไรก็ตามแต่ที่คุณ เคยสูญเสียเคยผิดหวังอะไรไปในอดีตมันจะไม่วกกลับมาเหมือนเดิมแล้วใน part ชีวิตของคุณต่อจากนี้ไปเลยนะคะเพราะว่า นั่นคือการที่คุณเนี่ย ปลดล็อก pattern เก่าได้แล้วอะ แล้วมันไม่ใช่แค่การที่คุณละวางปลดปล่อยหรือแม้กระทั่งให้อภัยอดีตที่เคยเจ็บปวดอะไรที่เคยผิดหวังอะไรที่ไม่ใช่ของคุณไปนะแต่คุณยังรู้จักในการใส่พลังงานใหม่ใส่ความเชื่อความรู้สึกใหม่ลงไปว่าคุณเนี่ย ต้องการชีวิตอย่างไรอะไรที่มันเป็นความสุขที่แท้จริงของคุณ เนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดวงคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลจากนี้จากสิ่งใดนั่นก็คือว่าสิ่งที่ คุณ รู้สึก อย่างลึกซึ้งแล้วก็เปิดรับได้แล้วอะว่าคุณนั้นเนี่ย ได้รับอย่างแน่นอนคุณคู่ควรกับสิ่งนั้นอย่างแน่นอนเนี่ยแหละค่ะนั่นก็คือการ confirm ขึ้นไปกับพลังงานเบื้องบนนะคะว่าคุณพร้อมค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นค่ะในช่วงชีวิตของคุณหลังจากนี้ ตรงนี้เนี่ยมายบอกเลยว่าแล้วแต่คนเลยว่าคืออะไรเช่นบางคนอ่ะเป็นเรื่องของความรัก เป็นเรื่องของความรักคุณก็ต้องผ่านมาแน่นอนนะคะในเรื่องของการ ปลดปล่อยความเชื่อเก่าๆใดๆในเรื่องของความรักที่มันไม่ส่งผลสอดคล้องกับความรักที่คุณต้องการนึกออกไหมอย่างสมมติว่าคุณต้องการคนที่ มีความพร้อมเข้ามาในชีวิตส่งเสริมกันดีเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยเป็นคนรักเดียวใจเดียวด้วยนะคะ ซึ่ง อยู่ที่ความเชื่อเท่านั้นเลยถ้าคุณยังเชื่อแบบเก่าแบบเดิมไปฝังจำกับ ผลลัพธ์เชิงลบอะไรที่เห็นอยู่มา เนี่ยแหละค่ะมันคือวนลูปเก่าแต่เพียงแค่ว่าคุณเปลี่ยนความเชื่อในทิศทางใหม่ว่า คนที่เขาประสบความสำเร็จความรักดีๆก็มีเช่นกัน นะคะแบบที่ ครบทุกอย่างด้วยนะ แบบที่ว่าเป็นทั้งความรักที่ดีรักเดียวใจเดียวนะคะเป็นความรักที่มาเกื้อกูลแล้วก็มาพร้อมกับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ด้วย มันก็มีอยู่จริง ทีเนี้ยในที่ผ่านมามันเหมือนกับมันก็เก็ตถึงบางอ้อว่ามันอยู่ที่เราเลือกรับเลย นะคะและการที่คุณสามารถเลือกรับเลือกเชื่อได้ใหม่นี้มันก็เกิดจากบ่อเกิดที่คุณเกิดพลังงานของการ self love self acceptance กับตัวเองจริงๆก็คือการยอมรับใน คุณค่าทั้งหมดของคุณได้นะคะซึ่งมายบอกเลยว่าทุกคนมีคุณค่าเดิมแท้ในดวงจิตวิญญาณของคุณที่ไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องวัดจากสิ่งภายนอกอะไรโปรไฟล์แบบไหนรูปลักษณ์เป็นอย่างไร ไม่ได้วัดจากสิ่งเหล่านั้นเลยค่ะเพียงแต่ว่าการที่เราพัฒนาปัจจัยเหล่านี้ มันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ เป็นการสร้างสรรค์ความสุขให้กับตัวเองอะ แต่ว่าการที่จะเกิดการยอมรับในคุณค่าทั้งหมดของตัวเอง มันเป็นอะไรที่เบสิกเลย นะคะ เปรียบเสมือนว่าคุณได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือคนทุกคนในความจริงทางโลกจิตวิญญาณเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าเขามาคนละบทบาท เขามาในรูปลักษณ์ คนละกายหยาบกัน แต่ดวงจิตวิญญาณข้างในลึกๆ ทุกดวงจิต แสวงหาที่จะกลับบ้าน นะคะ มาสู่สายทางที่เป็นความสงบสุขอย่างแท้จริงนะคะ พอคุณเก็ตในสิ่งนี้เนี่ยแหละ มันก็เลยสามารถที่จะกลับเข้ามายอมรับทุกอย่าง เข้าใจทุกอย่างในความเป็นคุณค่ะ แล้วไม่บอกเลยว่านี่คือพลังงานรักไร้เงื่อนไข และคุณกำลังดึงดูด ความรักเช่นนี้มาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่บอกเลยว่า6ถ้วยแสดงว่าคุณกำลังมีโอกาสนะ จะได้เจอ โซเมทหลังจากนี้นะคะ หรือแบบนิยามเลยว่าก็คือเป็นคู่ความรักที่ดี ที่คุณจะได้สมหวังสมปรารถนานะคะ มาดูกันต่อ โอ้โห ไพ่สตาร์ลงมา เคลียร์มากนะคะ หลังสงกรานต์นี้นะคะ ดวงคุณจะเปลี่ยน ไปอย่างสิ้นเชิง ไปตลอดกาลอย่างแน่นอน เพราะว่า คุณมีพลังมากในตัวเองนะ ณ เวลานี้แล้ว แล้วก็มันต้องบอกว่ามันเป็นพลังที่แท้จริง ที่คุณเนี่ย ได้ปลดล็อก ได้ค้นพบค้นเจอนะคะ ตอนเนี้ย หมายต้องเรียกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้อีกแล้วอะสำหรับในชีวิตของคุณนะคะ ที่คุณแบบจะเดินหน้า จะทำสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดนะคะ คุณเกิดความไว้วางใจได้อย่างแท้จริงแล้วนะ แล้วไพ่สตาร์ก็เลยเป็นการ confirm นะว่าคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆเข้ามาหลังจากนี้แล้วนะคะ ขออีกหนึ่งใบเลยเนาะ ใบที่4นะคะ 7ดาบค่ะ 7ดาบกำลังบ่งบอกว่า บางคนถ้ายังมีในสิ่งที่มันไม่ถูกทางกับชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะเก็ต ในคลิปนี้พลังงานวันนี้เลยก็ได้นะ แล้วพอคุณเคลียร์คุณชัดกับความต้องการที่แท้จริงของคุณนี้นะคะ อะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับเป็นสิ่งลวงตา เป็นสิ่งที่ไม่ ตอบโจทย์จริงๆนะคะ กับ คุณค่าในดวงจิตวิญญาณของคุณนะคะ มันจะถูกเปิดเผยค่ะ มันจะถูกเคลียร์ทางออกไปนะ อันนี้อาจจะเป็นบางพลังงานที่ต้องรับรู้นะ ถ้าหากคุณอยากจะเปลี่ยนจริงๆ เนี่ย แค่คุณต้องยอมรับให้เกิดการเปลี่ยนแปลง จะมาค่ะนะมายบอกเลยว่า พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตามหรือพลังงานจักรวาลที่เรา รับรู้เรียนรู้มานะคะแน่นอนว่าพลังงานเบื้องบนเหล่านั้นเนี่ยเขา ไม่ต้องใช้คำว่าเป็นพลังงานที่สูงกว่าเราเนาะแล้วก็คอยไกด์เราอยู่เป็นพลังงานที่มีพลานุภาพมหาศาลมากที่จะ ช่วยให้เราเนี่ย ไปสู่สิ่งที่มันเป็นของแท้ของจริงของเราได้ง่ายขึ้นเพียงแต่ว่าการที่มันจะถูกจูนลงมา จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลที่จะช่วยเหลือคุณได้ ชัดขึ้นเนี่ยนะคะมันต้องเกิดจากพลังงานของคุณที่เปิดรับด้วยนะ มันต้องเกิดจากการที่คุณไม่มีแรงต้านแล้วมันต้องบอกว่าส่วนใหญ่การที่มันยังไม่ได้เปิดรับได้เต็มที่ มีแรงต้านอยู่อ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นภาวะอารมณ์ที่กลัวการเปลี่ยนแปลง ไปยึดติดสิ่งที่เป็นอยู่ว่ามันต้องใช่ สิ่งที่มองว่ามันก็ดีนะ แต่มันก็ ไม่ได้รู้สึกว่าดีจริงๆจากข้างในนั่นแหละค่ะนะมันจะต้องเกิดภาวะของการ surrender คำนี้น่าจะเคยได้ยินกันหลายท่านนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle เพิ่มเติมกันต่อเลยเนาะ จะใช้เป็น Wisdom Oracle นะคะจะบอกอะไรเพิ่มเติมค่ะกับ ดวงเปลี่ยนแปลงนะคะหลังจากนี้ไปอุ๊ยขอโทษค่ะ สมุดมันร่วงก็เลยโดนขากล้องนะอ่ะดูซิว่าหลังจากสงกรานต์นี้ไปนะคะดวงคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลนะไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมกับ Wisdom Oracle บ้าง Round and Round ค่ะRound and Round เนี่ย จริงๆไพ่ใบนี้นะคะสื่อทั่วไปก่อนมันพูดถึงวัฏจักร การหมุนวนสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเกิดขึ้นซ้ำใหม่ แต่วันนี้เรากำลังพูดถึงพลังงานดวงเปลี่ยนไปตลอดกาลหลังสงกรานต์นี้แสดงว่าพลังงานของคนที่กำลังรับชมอยู่คุณมีคลื่นพลังงานใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนวัฏจักรเดิมแล้วค่ะไปสู่วัฏจักรวงจรใหม่ในชีวิตของคุณนะคะ แล้ววัฏจักรวงจรใหม่ชีวิตคุณแน่นอนมันก็เป็นผลลัพธ์ใหม่ ที่คุณจะไม่ได้ไปสู่วังวนเดิมอีกต่อไปแล้วเพราะคุณเคลียร์คุณชัดมากนะคะว่าคุณต้องการสิ่งใดอะไรที่สัมพันธ์นะคะกับ คุณค่าในจิตวิญญาณของคุณสิ่งคุณปรารถนานั่นเองนะคะ ขออีกหนึ่งใบเนาะ Royal Heart ค่ะเพื่อนๆโอเค อันนี้เนี่ยดูจะเด่นจริงๆหมอไม้เห็นเป็นสองอย่างนะคะ อย่างแรก ใครที่คุณทำในสิ่งที่ ต้องเรียกได้ว่ามันเป็น ภารกิจ Life Purpose ของคุณเลยอะ ถามว่ามันจะคือสิ่งใดที่คุณจะรู้สึกได้ รู้ได้ว่าคือสิ่งนั้น คือการที่คุณทำสิ่งนั้นแล้วเนี่ย คุณมีพลังอะคุณทำเสร็จคุณก็ยังมีพลัง คุณทำเสร็จคุณยิ่งรู้สึกว่า เฮ้ย มัน เบิกบานใจที่ฉันได้ทำออกมา ได้ส่งพลังงานดีๆออกมาที่ฉันได้รังสรรค์ผลงานนี้ออกมานะคะ มันจะไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณทำไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกหมดพลัง รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมมันใช้พลังงานเยอะซะเหลือเกินอย่างนั้นนะคะ มันไม่ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เจอแล้ว มันก็จะหมายถึงว่าสิ่งนั้นกำลังจะสร้างผลลัพธ์ปรากฏการณ์ชีวิตของคุณที่มั่งคั่งอย่างแท้จริงต่อจากนี้นะคะ เลขจักรวาล 2222 นะ เมื่อกี้อ่ะมันขึ้น 22 นาที 22 วินาที ชัดมากนะคะ แล้วถ้าหากใครยังไม่เจอคุณจะได้เจอหลังสงกรานต์นี้ บางคนบอกเลยมีเกณฑ์เปลี่ยนงานกระทันหัน หลังจากแบบ เบิกเนตรรู้แล้วนะคะ ฉันแบบ ไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกทางจริงนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณไม่อยู่จุดเดิมแล้วเนี่ย บางคนมีเกณฑ์แบบ ออกงานกระทันหัน แล้วก็ออกมาทำในสิ่งที่มันใช่เลยอะ แล้วมายบอกเลยนะคะ บางคนที่มีการเปลี่ยนออกกระทันหันอะไรกับทางที่ไม่ใช่ของคุณนะ การที่คุณไปสู่การทำสิ่งใหม่ บางคนต่อให้เป็นว่ามันเป็นสิ่งที่ คุณไม่ได้มีประสบการณ์เนิ่นนานก็ตามแต่ แต่พอมันลิงก์จริงๆกับ purpose ของคุณ โอ้โห คุณจะปังเร็วมาก คุณจะแบบ flow มาก เหมือนเชี่ยวชาญสิ่งนั้นมา10กว่าปีอะจริงๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นโดดเด่นในพลังงานนี้คือความรักแน่นอนนะคะ ดวงเปลี่ยนต่อจากนี้ไปตลอดกาลนะ ใครหลายคนหลังสงกรานต์นี้คือคุณจะได้เจอกับรักแท้นะ มายบอกเลยว่านิยามของรักแท้ไม่ใช่ความรักที่ต้องเจออุปสรรคนะคะ อาจจะได้เวลาที่ต้องเข้าใจใหม่แล้ว มันก็มีได้นะสำหรับบางเคสพลังงานที่เขามีถูกลิขิตมาในแบบเฉพาะในการที่ว่ามีคู่แท้จริงๆที่จะต้องผ่านอุปสรรคบางอย่างและลงตัวได้ดีจริงๆ อันนั้นมันก็มีค่ะ แต่ว่าโดยพลังงานส่วนใหญ่วันนี้ที่เปิดขึ้นมาที่รับรู้ มันเป็นรักแท้ที่เจอแล้วปุ๊บมันแมทค่ะ เจอแล้วปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันถูกปูทางนะคะ เตรียมพร้อมมาทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาที่จะลงเอยกันอย่างราบรื่นแล้วค่ะ พลังงานนี้นะ มายบอกเลย โอเคนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันเนาะ ปิดท้ายด้วยไพ่ Magical Spirit นะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆคุ้นชินนะ เดี๋ยวทุกคนงงว่า เอ๊ะทำไมหมอมายแบบ เดี๋ยวมองฝั่งนู้นบ้าง มองตรงกล้องบ้างนะคะ ยังแบบ ไม่ชินเล็กน้อยนะ แต่เดี๋ยวจะชินแบบว่า คล่องเลย เพราะว่ามุมกล้องมันอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ว่ากระจก เขาเรียกว่าอะไรอะกระจกหน้าหมอมายใช้เป็นกล้องหน้าค่ะ มันก็เลยติดมองอีกฝั่งหนึ่งนะ มาดูกันนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรแนะนำอะไรเพิ่มเติมละกันแก่พลังงานของเพื่อนๆนะคะ ปิดท้ายกันไปนะ โอ้คุณได้ไพ่ The Wish ค่ะ The Wish Creative นะคะ Lotus Flower Free Will อันนี้พูดถึงว่า ในการที่คุณจะเริ่มเข้าสู่การ ทำในสิ่งที่มันถูกทางของคุณจริงๆ แล้วประสบผลสำเร็จได้จริงๆ ปลดล็อกความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยด้วยตัวของคุณเองนี้นะคะ ไม่บอกเลยว่าไม่ได้เกิดขึ้นมาได้ด้วยบังเอิญ คุณจะถูกจูนด้วยในการได้รับ ในเรื่องของไอเดีย ในเรื่องของ การวางแผนหรือความคิดอะไรบางอย่าง นั่นแหละที่มันตรงจุดและสอดคล้องจริงๆ ที่จะเกิดผลลัพธ์ให้กับคุณด้วยนะ คือไม้บอกเลยว่าพอเอจี้คุณเปิดรับได้ทั้งหมด คุณจะไม่ได้แบบทำอะไรที่มันจับฉ่ายหรือไม่ตรงจุดอย่างแท้จริงคุณอะคุณจะถูกจูนช่วยเหลือด้วยในเรื่องของแบบผ่านไอเดีย บางคนมาในรูปแบบของความคิดคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี้ยนะคะ หรือการวางแผนการลงมือทำอะไรเนี่ยแหละมันจะถูกทางทั้งหมดเลยอย่างง่ายดายนะ อ่ะขออีกหนึ่งใบนะคะ โอ้ liberation ค่ะ free spirit authentic นะคะ โดยบทสรุปเลยนะก็คือว่า หลังสงกรานต์นี้ที่ดวงคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนั่นก็เป็นเพราะว่าจิตวิญญาณของคุณนั้นกำลังรับรู้ ยอมรับทั้งหมดในการที่จะเป็นชีวิตที่แท้จริงของคุณเรียบร้อยแล้วอะไม่ว่าที่ผ่านมามันจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่คุณเคลียร์แล้วว่า ชีวิตที่แท้จริงของคุณนั้นจะต้องเป็นอะไรแบบไหนออกมาในท้ายที่สุด อย่างแรงกล้าในความศรัทธานี้ของคุณนะคะ แล้วเนี่ยแหละอะไรหลายอย่างที่เป็นสถานการณ์ภายนอกก็กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงกับคลื่นความถี่ความเชื่อความศรัทธานั้นของคุณแล้วนะคะ ก็เป็นพลังงานนี้ทั้งหมดเลยนะให้กับเพื่อนๆของเราทุกท่านนะคะ หากชื่นชอบนะในการที่ออกมาเนี่ยออกมาทำคลิปแบบนี้มาเห็นหน้าทักทายกันแบบนี้นะคะ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะผมมาอ่านคอมเมนต์ทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ขอลาไปสวัสดีกับทุกท่านในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ